ว้าว โอ้โน นี่เอง ตัวที่เราตามหากันเขียวลุงเจอแล้วไอ้เขียวบอกกูเบื่อ กูเบื่อลุงกูไปแล้ว โดนอีกแล้ว กดอีกหรือเปล่า ไซส์สวยซะด้วย ไซส์ดีเลย ก็ขอแจ้งพิกัด ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเผื่อหลายๆท่านที่ยังไม่ทราบนะฮะว่า แพสปิวชิงหลิว ของไตยงนี้อยู่ส่วนไหนของโลกก็ อยู่ที่บ้านปลายนาสวนนะครับเขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ เบอร์โทรศัพท์นะฮะ 065 7166 716 แล้วก็ 063 647 1836 นะครับ ว่าไงครับคุณแรด นี่ฮะปลาแรด น่ารักดี มารอกินเหรอ เดี๋ยวกันนะลุงตกปลาก่อนนะ มือยังไม่ว่างเลย เดี๋ยวเอาให้กิน รอก่อนนะ ปลาแรดปลาแรดลุงเลี้ยงไว้ จึ๊บนี่สวย ไซส์เป็นโลก็มีนะฮะอันนี้พวกน้องๆ โดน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 อย่าเข้าต่อนะ อย่าเข้าต่อนะ โอ้ตัว ไซส์สวยซะด้วย ไซส์ดีเลย สวยเลยไซส์สวยเลย โอ้ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ไซส์สวย เพียนสวยเลยใหญ่ ไซส์โลเลย ว้าว ไซส์โลเลยฮะตัวนี้ สวยงาม สวยมากครับตัวนี้สวยมาก โลกว่าเลยฮะ สวยจัดสวยจัดโอ้โหสู้แรงดี นี่ฮะ แพสะปิ๋วไตยง เขื่อนศรีนครินทร์นะฮะ บ้านปลายนาสวนอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะตามเบอร์โทรศัพท์ข้างต้นที่ให้ไว้นะติดต่อกันมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นนะฮะพิเศษพิเศษ ราคาถูกแสนถูก สุดยอดจอสแมนตับ มันตับมันตับ ปรากฏนี่เอง ปรากฏดำ พอโยนลงไปปุ๊บ มันกระชากทุ่นวบลงไปเลยอ่ะ กินเร็วมากปรากฏนี่ถ้าเจอเหยื่อ ถ้าเจอเหยื่อเมื่อไหร่ก็ มวบ หวบทันทีมัน ปลากดดำนะฮะตัวนี้กดดำ สวยงามฮะ ตัดเงี้ยงเลยนะฮะเพราะจะเก็บ ไว้รับประทาน เป็นกับข้าวนะฮะตัดเงี้ยงทิ้งนะฮะ เราควรจะตัดเงี้ยงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของ ตัวเราเองนะฮะ เพราะโดนเข้าไปก็ปวดนะครับ ถ้าเราคิดจะเก็บนะฮะ ควรตัดเงี้ยงออกนะครับ สุดยอดจอสมันตับ ไม่มีอาการตอดเลยนะฮะ ทุ่นไม่กระดิกเลยนะฮะ อยู่ๆก็วับหายไปกับตาเลย โดนอีกแล้ว กดอีกหรือเปล่า กลายเป็นปลาหมอตะกับ ไซงาม โอ้ใหญ่มากเลยฮะ หมอตะกับตัวนี้นะฮะ ฝ่ามือเลยฮะ ซึ่งฝ่ามือผม ของลุงเจตนี่ก็ไม่ธรรมดานะฝ่ามือโบราณนะคนโบราณ สวยนะสวยใช้งาม ตัวนี้ก็แหลมนะฮะแต่เราไม่รู้จะตัดมันตรงไหนเพราะมันมีแหลมเยอะ เราก็ควรจะใช้ผ้าจับนะฮะซับไว้ จับไว้จับไว้จับไว้เพราะว่ามันแหลม นี่นะฮะคือความหลากหลาย ความหลากหลายฮะของหมายธรรมชาติ สนุก มีอะไรให้ค้นหาตลอดเวลา หมายธรรมชาติมันก็จะสารพัดปลานะฮะ ความหลากหลายทางพันธุกรรม ลุงจับไม่มั่นเลยใส่แล้ว ไปแล้วเดี๋ยวอดเดี๋ยวอดใส่ไว้เดี๋ยวอด ของดีของดีทั้งนั้นเลยปรากฏก็ดีหมอตะกลับก็ดี เจ้ากล้องจับอาการทุ่นก็ไม่ทันละ กินเร็ว ว้าย น่ารักจังเลยแก <laughs> น่ารักที่สุดเลย น่ารักเกิน สวยดี ครีมไปไหนแล้ว พอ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 อย่าดิ้น สวยจัดสวยจัด สวยจัดเลย ตะเพียนไซส์สวย ฮอร์โมนเพศหลั่งเลยอ่ะแกกระฉูดใส่หน้าลุงเต็มหน้าไปหมดเลยเนี่ย อดอดอดอยู่ไปไปอยู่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  <laughs> มันอยู่ จูด สุดยอดจูดแมนตับ ติดครับ หลุดง่ายๆครับลุง ปลา ปลามันมุดตอ ลุงก็คิดว่ามัน เบ็ดติดตอ มันปลาเหรอ ปลาอะไรลุง ปลาไม้ว้าว โอ้โน นี่เอง ตัวที่เราตามหากันเขียวลุงเจอแล้ว ไอ้เขียวบอกกูเบื่อ กูเบื่อลุงกูไปแล้ว <laughs> มึงทำนิสัยอย่างนี้นะ ลุงอุตส่าห์ได้ปลาไม้นะมึงเดินสะบัดตูดหนีลุงไปเลยนะไอ้เขียว <laughs> น่ารัก หลอกให้ลุงสับซะอย่างแรงเลยเธอ ตัวพอใช้ได้นะฮะแต่ก็ยังไม่โตมากเท่าไหร่ สวย น่ารักดี มาดูปลากันดีกว่า เดี๋ยวก่อนดูปลาแจ้งพิกัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับที่นี่นะ ดูหน้าหน่อยสิโอ้ยหน้ามืด ที่นี่ก็คือ หมายแพสปิวของไตยงนะฮะ บ้านปลายนาสวนอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ อยู่ในเขื่อนศรีนครินทร์นะฮะ เป็นเขื่อนตอนเหนือ มีปลาให้ตกหลากหลายมากนะครับ ก็วันนี้ลุงเจตมาได้ปลาอะไรบ้างดูสิสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ลองชมลองชมสวยๆทั้งนั้นเลย นี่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 โอ้ไม่เยอะไม่เยอะหกตัวหกตัวแต่ โอ้ยมีจัมโบ้มีจัมโบ้อีกตัวหนึ่งสวยตะเพียนใหญ่เลยไซส์โบโบเลยฮะนี่สวยเลยตัวนี้ สุดยอดเลยนะฮะ แล้วก็มีปลากดมรกตดำโอเคปลาหมอใหญ่ตัวหนึ่งมรกตท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับ และฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้ลุงเจเปิดสัมผัสด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ บ๊ายบาย Good very good ไม่เยอะ แต่ใหญ่